สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SceneArom กับเขียนไขสร้างซิม วันนี้เราจะมาตะลุยงานสถาปัตยกรรมในดิสนีย์แลนด์กัน โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มต้นกันที่เจ้าหญิง Rapunzel ก่อนเนาะ ซึ่งสิ่งก่อสร้างที่มีทั้งหมดในเรื่องของ Tangled เจ้าหญิง Rapunzel นะคะ ก็จะมีตาม map นี้เลย เราก็จะมาค่อยๆสร้างกันโดยที่วันนี้เนี่ยเริ่มต้นเราก็จะสร้างสิ่งที่เป็นแกนหลักของเรื่องก่อน นั่นก็คือหอคอยของเจ้าหญิง Rapunzel นะคะ เอาละก่อนจะไปเริ่มสร้างกันขอแจ้งให้ทราบก่อนว่า ตอนนี้ใน EA App มีการลดราคา DLC ภาคเสริมของ The Sims 4 อยู่นะคะ ลดสูงสุดถึง 85% เลยนะ โดยจะลดถึงวันที่ 25 กันยายนนี้นะคะ ใครที่สนใจภาคเสริมราคาน่ารักน่ารักก็ไปตามกันได้นะ แล้วก็ก่อนการชำระเงินสามารถกรอกโค้ด SceneArom เพื่อเป็นการสนับสนุนเราในฐานะครีเอเตอร์ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่สนับสนุนเรามาตลอด เห็นยอดการใช้รหัสแล้วก็ชื่นใจนะคุณผู้ชม โอเค ไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับน้องหอคอย Rapunzel นะคุณผู้ชม เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุคกลางตอนปลายจนถึงเรเนซองส์นะคะ โดยที่ลักษณะสถาปัตยกรรมของตัวหอคอยเนี่ยจะเป็นสไตล์โกธิกหรือโรมาเนสค่ะ ซึ่งเขามีแรงบันดาลใจมาจากหอคอยที่มีอยู่จริงด้วยนะคุณผู้ชม แต่ไม่ได้เป็นในเวอร์ชั่นของดิสนีย์นะคะ เป็นในเวอร์ชั่นของพี่น้องกริมเนาะ โดยหอคอยแห่งนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทเทเนนเบิร์กของประเทศเยอรมนีนะคะ ลักษณะเด่นก็คือเป็นหอคอยหินสูง ตั้งอยู่บนเนินเขาเหมาะกับการถูกจินตนาการว่าเป็นหอคอยขัง Rapunzel มากๆ และตอนที่พี่น้องกริมรวบรวมและเขียนนิยายพื้นบ้านเยอรมันในศตวรรษที่ 19 อะค่ะ ก็เคยเดินผ่านพื้นที่แถบนั้น และมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้แรงบันดาลใจมาจากหอคอยแห่งนี้นะคะ เลยทำให้หอคอยที่เทเนนเบิร์กเนี่ยมักถูกขนานนามว่าเป็นหอคอย Rapunzel ไปโดยปริยายเลยค่ะ ส่วนในเวอร์ชันดิสนีย์ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นการเอาสถาปัตยกรรมกอธิกผสมผสานกับโรมาเนสนะคะ แต่เขาใส่ความแฟนตาซีเพิ่มเข้าไปด้วย โดยลักษณะสถาปัตยกรรมสไตล์นี้เขาจะมีหลังคาทรงสูงแบบ hip roof นั่นก็คือหลังคาทุกด้านเนี่ยลาดเอียงลงเป็นรูปทรงกรวยนะคุณผู้ชม มียอดแหลมๆคล้ายเฟรสหรือว่าลูกศรในภาษาฝรั่งเศสที่เจอในสถาปัตยกรรมโกธิกเรเนซองส์ค่ะ ซึ่งหน้าที่ในเชิงสัญลักษณ์ก็คือการชี้ขึ้นฟ้าเท่ากับความหวังหรือว่าความฝันของ Rapunzel นะคุณผู้ชม และแน่นอนว่าเราก็จะไม่ให้มันต่ำเตี้ยเรี่ยดินแบบนี้ เราก็จะต่อความสูงเขาขึ้นไปอีกนะคะ ให้มันสูงชะลูดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเขามีอันนี้ด้วยไงเนี่ยเห็นไหมติ่งน้อยๆน้องคนนี้นะคะ เพราะงั้นเราก็จะต้องต่อไอตัวหลังคาเมนหลักอะให้มันมีความสมดุลกัน โอเค เติมเชิงชายอะไรแล้วก็เพิ่มตัวมุกหลังคาให้ครบ แล้วก็มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ทาสีผนังแบบ Half Timber Wall อ่ะ อันนี้มีประเด็นนิดหนึ่ง Half Timber นะคะ น้องจะมีความคล้ายกับสถาปัตยกรรมทิวดอร์ของประเทศอังกฤษ แต่จริงๆแล้วต้นกำเนิดของเขาอะค่ะ มีการใช้แพร่หลายมาจากเยอรมันแล้วก็ยุโรปแผ่นดินใหญ่มาก่อนนะ ประเทศอังกฤษเนี่ยรับไปใช้ในสมัยปลายยุคกลางจนถึงต้นสมัยใหม่นะคุณผู้ชม เพราะงั้นถ้าพูดถึง Rapunzel แล้วก็น่าจะมีการใช้ผนังมาจากบ้านแบบ Flexiwork ของเยอรมันมากกว่านะคุณผู้ชม เอาจริงมันก็เหมือนกันนะแต่ว่าเราจำเป็นต้องแยกให้ถูกนะคะ เอาล่ะต่อมาดูเรื่องหน้าต่างกันบ้างดีกว่า หน้าต่างของหอคอย Rapunzel นะ จะมีอยู่หลายแบบเนาะ ก็คือจะมีที่เป็นซุ้มโค้งแบบโรมาเนส เป็นลักษณะแบบโค้งมนเต็มครึ่งวงกลม แล้วก็มีการใช้ช่องหน้าต่างขนาดเล็ก สื่อถึงหอคอยยุคกลางที่เน้นความแข็งแรงนะคุณผู้ชม ส่วนที่ Rapunzel ชอบโผล่มองลงมา มักจะทำเป็นหน้าต่างยื่นที่มีระเบียงเล็กด้านนอก อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรเนซองส์เยอรมันแล้วก็อังกฤษที่นิยมทำหน้าต่างนั่งเล่นหรือว่า bay window ยื่นออกมาจากตัวบ้านนะคุณผู้ชม โอเค ขอติด dormer roof ให้เขานิดนึงแล้วเดี๋ยวไปดูในส่วนของฐานหอคอยกันบ้างค่ะ ฐานหอคอย Rapunzel นะคะ เขาจะเป็นเหมือนปราการหินเนาะ ฐานเนี่ยตั้งอยู่ตรงหน้าผาหินสูงชันนะคะ แบบมันไม่สมจริงในเชิงวิศวกรรมหรอก แต่ว่าให้ความรู้สึกเข้าถึงไม่ได้ ตามบทบาทในเรื่องเลย ส่วนตัวหอคอยจะเป็นทรงกระบอกเรียวสูงคล้ายหอคอยโรมาเนสค่ะ ส่วนการจัดสัดส่วนความสูงเนี่ยจะเพียวคล้ายกับของโกธิกที่เน้นความสูงชะลูด แล้วก็ความจริงข้างในอะนะเขามีบันไดวนภายในด้วย เป็นลักษณะเฉพาะของหอคอยยุคกลาง แต่นี้ในเรื่องนางแม่มดก็ซ่อนเอาไว้ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนก็จะมีประตูอยู่ตรงฐานหอคอย เพื่อที่จะปีนบันไดขึ้นไป แต่ว่าในเกมเราไม่ใส่ให้เขานะคะ อันนี้ไม่มีบันไดขึ้นไปหอคอยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเราทำเป็นเวอร์ชั่น fairy นะคะ วิธีขึ้นหอคอยก็คือให้น้องเนี่ยบิน warp ขึ้นไปบนหอคอยนะคะ อ่ะ มาดูการจัดวางองค์ประกอบรอบๆหอคอยกันบ้าง แรงบันดาลใจก็คือหน้าผาสูงคล้ายหอคอยป้องกันของยุโรปยุคกลาง แต่ทำให้เป็นธรรมชาติล้อมรอบมากกว่ากำแพงปราสาทค่ะ มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเนาะ เพราะว่าถ้าทำเป็นกำแพงเนี่ยมันก็จะดูกักขังหน่วงเหนี่ยวเกินไปไง เขาก็เลยใช้วิธีให้มันตั้งอยู่บนแอ่งน้ำ แล้วก็มีผาหินสูงล้อมรอบกักขังเอาไว้ คนที่อยู่มาตั้งแต่เกิดอย่าง Rapunzel ก็น่าจะไม่รู้สึกว่าถูกขัง คิดว่ามันก็เป็นธรรมชาติที่ล้อมรอบบ้านอะไรแบบนั้น แต่แม่เอ้ย มันแบบ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ในเรื่องเขาก็เลยให้โคมลอยเป็น สัญลักษณ์แห่งความหวังของ Rapunzel ไปอีกนะคะ มีความแบบอุ๊ยฉันอยากไปดูโคมลอยอะไรอย่างงี้ ก็เป็นสิ่งเดียวที่ได้เห็นผ่านซอกหินหน้าผาเนาะ ส่วนนี้เราก็พยายามทำเท่าที่จะทำได้ ถ้าจะให้ล้อมขนาดนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคุณผู้ชม มันก็จะมองไม่เห็นหอคอยเราแล้วแหละ ถ้าล้อมหมดเหมือนของเขาอะนะ แทนที่จะไปเน้นหน้าผาหินเราก็เลยมาเน้นที่ต้นไม้แทน ก็สุ่มๆใส่ๆมั่วซั่วเข้าไป อ๋อ แล้วก็นี่ดีกว่า เรามาพูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์ของหอคอยดีกว่า ว่าหอคอยเนี่ยมีความหมายว่าอะไรนะคะ หอคอยนะคุณผู้ชม ในวรรณกรรมยุโรปอะจะเท่ากับการกักขัง การปกป้อง หรือว่าการสูญเสียอิสรภาพค่ะ ส่วนในเรื่อง Rapunzel เนี่ยหอคอยนะคะ ให้ความหมายแทนวัยเด็กที่ถูกปิดกั้น แต่หน้าต่างก็คือความหวังและการเชื่อมต่อกับโลกค่ะ ส่วนในทางสถาปัตยกรรมเนี่ยหอคอยถูกโรแมนติกไซน์ในศตวรรษที่ 19-20 นะคะ ให้กลายเป็นหอคอยแห่งเทพนิยาย หอคอยในยุคนี้จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของจินตนาการและความงามมากกว่าการใช้งานจริงค่ะ สรุปสั้นๆก็คือจากเดิมที่เป็นที่กักขังและป้องกันเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความงามและเทพนิยายแทนนะคะ เอาละจัดงาน Exterior เสร็จแล้วก็ไปดูงาน Interior กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ความจริงหอคอยเขาเป็นบ้านแบบเรียกบ้านได้ไหมนะ นั่นแหละค่ะ เขาเป็นบ้านแบบ ชั้นครึ่งนะคุณผู้ชม มี2ห้องนอนแต่ว่าทำในเกมไม่ได้ค่ะ จะว่าไม่ได้ก็ไม่ถูกซะทีเดียว แต่มันจะทำให้รูปทรงอะประหลาดมาก เราก็เลยทำแค่ชั้นเดียวนะคะ ไม่งั้นหอคอยเราจะหน้าตาประหลาดมากคุณผู้ชม ส่วนสีวอลเปเปอร์เราก็จะเลือกแบบลายอลังการงานสร้างแบบนี้เลย เพราะว่าในตัวการ์ตูนเนี่ย Rapunzel เขา paint ผนังหมดไม่เหลือพื้นที่ว่างแล้วนะคะ เพราะงั้นผนังมันจะสะอาดสะอ้านไม่ได้ มันก็ต้องเป็นลายแบบนี้แหละ ส่วนการจัดวางฟังก์ชันต่างๆ เราก็จะพยายามอิงจากในการ์ตูนให้ได้มากที่สุดนะ อย่างตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นห้องครัวนะคุณผู้ชม เป็นครัวแบบห้องใต้บันไดด้วย แต่ว่าเราไม่มีบันไดขึ้นไปชั้น2แล้ว แต่ก็ยังพยายามที่จะอิงตามลักษณะเดิมให้เขาอยู่ เราก็เลยจัดเป็นบันไดหลอกไป1กลุ่มจ้ะ เป็นแค่การเปลี่ยนสเต็ปพื้นเฉยๆนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ใส่เป็นเชลฟ์วางของเข้าไปเหมือนกับของเขาเลย แค่ไม่มีใต้บันไดให้แล้วก็เท่านั้น ค่อยๆขยับเขาให้เข้าที่เข้าทางค่ะ จากนั้นก็หาของตกแต่งมาวางลงไปเนาะ พวกขวดลมขวดโหล กระปุกเครื่องปรุงอะไรพวกนี้ แล้วก็เขาจะมีโต๊ะวางไว้ด้วย1ตัว เราไม่แน่ใจว่าวางอะไร <laughs> เราก็วางของกินอะไรของเราไปเนี่ยแหละ เพิ่มโต๊ะนั่งทานข้าวให้เขาด้วย สีชมพูน่ารักน่ารักเลย แล้วก็มีโซฟาตัวยาวเอาไว้ให้เขานั่งเล่นเนาะ ที่นี่เนี่ยไม่มีทีวีให้ดูนะคะ แน่นอนอยู่แล้วแหละ ถูกตัดออกจากโลกภายนอกซะขนาดนี้ แล้วก็เหมือนจะลืมพูดอะไรไปบางอย่าง ไอตัวงาน interior เนี่ยเขาก็มีแรงบันดาลใจมาเหมือนกัน ก็คือที่นั่นแหละ หอคอยเทนเดนเบิร์กของเยอรมันนะคะ หน้าตาภายในเป็นแบบนี้เลย ปัจจุบันเขาปรับเปลี่ยนให้เป็นที่พักให้เช่า โดยมีห้องพักให้บริการภายในหอคอยแล้วก็พื้นที่อื่นๆของปราสาทด้วยนะ ใครอยากทดลองใช้ชีวิตเป็น Rapunzel ก็ลองไปตามรอยกันได้ ไม่รู้ค่าเช่าแพงหรือเปล่าเหมือนกัน แต่ถ้าให้เดาก็น่าจะแรงแหละ อ่ะ นี่นะ ไม่มีทีวีแต่ว่ามีเครื่องเล่นแผ่นเสียงให้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายเกินไป ไม่มีตัวเพิ่มความสนุกเลยเอ้ย แต่ถ้าเป็น fairy อ่ะไม่จำเป็นต้องดูทีวีหรือว่าฟังเพลงก็ได้นะ คุณสามารถย่อตัวแล้วก็มุดเข้าไปในเฟอร์นิเจอร์เพื่อเล่นแล้วก็เพิ่มความสนุกได้นะคุณผู้ชม อ่ะ ช่างเรื่องของความสนุก fairy ไปก่อนนะคะ มาดูที่การจัด หอคอยของเรากันต่อดีกว่า อันนี้เนี่ยจะมาถึงในส่วนที่เราทำบันไดปลอมเอาไว้แล้วนะ เราจะวางเป็นพื้นที่ปรุงยานะคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมให้ทำ2อย่าง ก็คือปรุงยากับวาดรูปค่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของห้องน้ำ อันนี้ก็จัดง่ายๆเลย เขาเป็นห้องแบบแปดเหลี่ยม เราก็วางสุขภัณฑ์ตามเหลี่ยมมุมของห้องเนี่ยแหละ วางไปเลย3มุมนะคุณผู้ชม การจัดวางมันจะแหวกแนวไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ กลัวน้องซิมจะใช้งานไม่ได้เอานะคะ ส่วนการเปิดประตูเข้ามาแล้วจะเจอชักโครกอะไรนี้ก็ไม่ต้องกังวลหรอก เพราะว่าเราหลบมุมห้องน้ำไว้ซะขนาดนี้ มันไม่มีใครมาเห็นความอลังช่างอะไรของเราแล้วนะคะ ต่อมาห้องนอน อันนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วเนาะ แคบมาก เราก็จะจัดเฟอร์นิเจอร์ใส่เข้าไปตามที่เราพอจะทำได้ ถึงห้องจะเล็กแต่ก็ <laughs> ยังพยายามที่จะยัดสิ่งต่างๆนานาเข้าไป แต่แน่นอนแหละ ห้องแคบขนาดนี้เราจะไม่ใช้พวกตู้นะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้ายิ่งใช้พวกตู้อะ ห้องจะยิ่งดูแคบค่ะ เราก็จะเลือกวางเป็นพวกโต๊ะหรือว่าราวแขวนเสื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ที่มันโปร่งๆหน่อย อ่ะ หยิบเสื้อมาแขวนเข้าไป แล้วก็เอ้า ฉันมีทีวีนี่ <laughs> สงสัยสร้างไว้นานแล้วลืมนะคุณผู้ชม มีทีวีนะคะ โอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้เนาะ บรรยากาศโดยรวมภายนอกนะคะ พวกแปลนพื้น แปลนหลังคาเนาะ แล้วก็รูปด้านต่างๆ บรรยากาศใดเอ่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชม ความหินผาและป่าไม้นั้นก็คือรกรุงรังไม่ไหว ส่วนนี้ก็จะเป็นอินทีเรียภายใน มุมอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า เก็บภาพยากมากทุกคน กล้องหมุนแบบมึนหัวเลยอะ ภาพเด้งเข้าเด้งออกไม่ไหวนะคะ โอเค ขอฝาก member เหมียวบิวไว้ด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีการลงแบบ uncut ให้ดูด้วยเนาะ เอาไว้ให้ดูเก็บรายละเอียด เผื่อบางคนอยากเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวปราสาทอะไรแบบนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สอนสร้างบ้านผ่านเกมด้วยองค์ความรู้ทางสถาปัตย์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ